ต้นกล้วยปลูกใหม่ครับ หลังบ้าน หลายต้นเลย หญ้าก็มี หญ้าพันธุ์ก็มี เยอะเลย ปลาก็พร้อมที่สิเลี้ยง ตั๊กแตนก็พร้อมที่สิเลี้ยง หญ้าเยอะแยะ ต้นบักหุ่งสองต้น ผักเพี้ยพาน บ้านเฮาเอิ้นผักเพี้ยพาน แต่ภาษากลางก็จะเอิ้นใบขู่ ผักขู่กินกับลาบแซ่บ ต้นแค ต้นมะนาว ของกินอ้อมบ้าน